เรื่องการปล่อยเงินกู้เกินอัตราดอกเบี้ยเกินกฎหมายที่กำหนดนะครับ แล้วก็มีการทวงหนี้โหดที่ไปตามสื่อโซเชียล อันนี้ก็เลยเป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้มาแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบ
ตามที่รัฐบาลกำหนดให้การแก้ปัญหาหนี้สินให้กับประชาชน ทั้งหนี้นอกระบบและหนี้ในระบบ เป็นวาระแห่งชาตินั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล โดยจัดตั้งศูนย์ป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบขึ้น มีพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ และพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ ในการขับเคลื่อนบูรณาการแก้ไขปัญหาร่วมกับกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการกำหนดตัวชี้วัดผลการปฏิบัติงานหรือ KPI เพื่อเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติงานไว้ 3 ข้อ ประกอบด้วย 1. การกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการหรือการจับกุม 2. ระยะเวลาการทำสำนวนการสอบสวน และ 3. ความเห็นทางคดีระหว่างพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการ ซึ่งผลการปฏิบัติตามตัวชี้วัดในปีงบประมาณ 2567 สรุปได้ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ระยะเวลาการดำเนินการหรือการจับกุมแล้วเสร็จไม่ต่ำกว่า 70% ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 30 กันยายน 2567 จำนวน 6,638 เรื่อง ดำเนินการแล้วเสร็จ
6,631 เรื่อง คิดเป็น 99.89%
ผ่านเกณฑ์ตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 2 ระยะเวลาการทำสำนวนการสอบสวน สำนวนไม่ซับซ้อน ระยะเวลาการทำสำนวนภายใน 3 เดือน และสำนวนที่ซับซ้อน ระยะเวลาการทำสำนวนภายใน 6 เดือน ปัจจุบันมีสำนวนการสอบสวนคดีความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 30 กันยายน 2567 จำนวน 5,484 คดี ดำเนินการสอบสวนเสร็จสิ้นส่งพนักงานอัยการแล้วจำนวน 4,782 คดี ไม่มีสำนวนค้างเกินกำหนดระยะเวลาที่กำหนดผ่านเกณฑ์ตามตัวชี้วัดทั้งหมด ตัวชี้วัดที่ 3 ความเห็นทางคดี ระหว่างพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการ ความเห็นขัดแย้งคิดไม่เกิน 10% สำนวนการสอบสวนคดีความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบที่ส่งพนักงานอัยการทั้งสิ้น 4,782 คดี พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องที่มีความเห็นแย้งกับพนักงานสอบสวนจำนวน 1 คดี คิดเป็น 0.02% ในส่วนของการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวกับกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งสิ้น 855 ครั้งในพื้นที่ทั่วประเทศ ด้านการประชาสัมพันธ์ มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารผลงานและผลการปฏิบัติในรูปแบบต่างๆ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ถึงการทำงานอย่างจริงจังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ โดยเฉพาะด้านการบังคับใช้กฎหมาย มีการระดมกวาดล้าง กวดขันจับกุมกลุ่มแก๊ง เครือข่ายผู้กระทำความผิดอย่างต่อเนื่อง โดยในปีงบประมาณ 2567 ได้มีการระดมกวาดล้างจำนวนทั้งสิ้น 7 ครั้ง สามารถดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบได้จำนวนทั้งสิ้น 5,521 ราย ผู้ต้องหาจำนวน 5,760 คน มูลหนี้รวมทั้งสิ้น 215,044,967 บาท และสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญกับขวัญและกำลังใจผู้ปฏิบัติงาน จึงได้พิจารณามอบรางวัลให้กับหน่วยที่มีผลการปฏิบัติดีเยี่ยม 3 อันดับแรกดังนี้ ซึ่งผลการดำเนินการตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 30 กันยายน 2567 พบว่าประเภทหนี้ที่มีผลการดำเนินการสูง 3 อันดับแรกคือ ดอกเบี้ยเกินอัตรา มีผลการดำเนินการทั้งสิ้น 4,500 ราย หมวกกันน็อกมีผลการดำเนินการทั้งสิ้น 1,771 ราย และจำนำรถมีผลการดำเนินการทั้งสิ้น 292 ราย ตามลำดับ และหากเรียงตามมูลหนี้ที่มีอัตรามูลหนี้สูง 3 อันดับแรก คือ ดอกเบี้ยเกินอัตรา หมวกกันน็อก และจำนำรถเช่นกัน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบผลการดำเนินการในปี 2566 และปี 2567 พบว่าในปี 2567 มีผลการดำเนินการสูงกว่าปี 2566 อย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากศูนย์ได้ดำเนินการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบอย่างจริงจัง และให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตามนโยบายของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ศูนย์ได้ริเริ่มจัดทำฐานข้อมูลเจ้าหนี้นอกระบบ แยกตามพื้นที่และขนาดของมูลหนี้กล่าวคือ กลุ่ม S มูลหนี้ไม่เกิน 30,000 บาท กลุ่ม M มีมูลหนี้ตั้งแต่ 30,000 บาท ถึง 300,000 บาท และกลุ่ม L มีมูลหนี้ตั้งแต่ 300,000 บาทขึ้นไป เพื่อนำมาวิเคราะห์ วางแผนในการปราบปรามและแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด